น่านะหรือเด็กมาที่เขาลือกัน
ผมแห้งชิบเป๋งกินยังไงก็ไม่อิ่มหรอก
<laughs> ต้องให้รุ่นพี่อย่างพวกเราดูแลกันสักหน่อยแล้ว
หวังว่าเจ้านี่จะไม่กลัวจะตัวสั่นนะ
เอ๊ะ
ตรงนี้นะ ห้ามผ่านนะ
จะเผ่าพันธุ์ไหน พื้นเพเป็นอย่างไรข้าจะสอนทุกคนอย่างเท่าเทียม เพราะข้าเชื่อว่าทั้งมนุษย์และปีศาจล้วนมีความดีในตัว จนกระทั่งข้าได้พบเด็กคนนั้น
เจ้าเองก็เป็นลูกครึ่งแบบเดียวกับข้าสินะ ยินดีที่ได้พบ
เด็กคนนั้น คือปีศาจโดยแท้
ยังคิดจะหนีอีกเหรอ ได้เลย เพราะข้าชอบฟังเสียงกรีดร้อง มากที่สุดเลยล่ะนะ น่าเบื่อจังเลยนะ <laughs> เอาล่ะ ดูเหมือนว่าข้าจะได้เสื้อตัวใหม่แล้วสินะ
เจ้ามันคนนอกรีต เจ้าจะถูกขับไล่ไปยังเส้นทางอาชูล่า ปีศาจร้ายต้องถูกกักขังในนรกอาชูล่าไปตลอดกาล
ยมโลก ความกลัว เสียงกรีดร้อง เลือด ซากศพ <laughs> ไม่ใช่เลย ที่นี่นะ สำหรับข้าแล้ว คือสวงสวรรค์ยังไงล่ะ ยังไม่พอ มากกว่านี้ เส้นทางอาชูราก็ยังไม่พอ ข้าจะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้กลายเป็นสวงสวรรค์เอง จอมอสูรทั้งหลาย ให้ข้าได้เพลิดเพลิน กับการล่าเธอ เธอ ยาเซ เธอยาเซ โค โควาเม อุมิคุสึนาจิเต การล่าจอมอสูร เริ่มขึ้นแล้ว